สองตำรา สามพ่อครัวแห่งมหายาน ตอนที่หก พ่อครัว วัชรยาน งานเลี้ยงปิดท้าย เจริญพร ญาติโยมผู้มีจิตใจกล้าแกร่งดังเพชร สถานีปรุงอาหารแห่งสุดท้ายนี้ คืออาณาจักรของพ่อครัวเอกแห่งนิกาย วัชรยาน หรือยานเพชร ชื่อของนิกายได้บ่งบอกถึงวิธีการของเขาที่ทั้งแข็งแกร่ง ใสกระจ่าง และสามารถตัดทำลายอวิชชาได้ในชั่วพริบตา พ่อครัวท่านนี้ คือปรมาจารย์แห่งการบูรณาการ เขาคือผู้ที่ไม่ปฏิเสธวัตถุดิบใด ๆ เลย แม้แต่วัตถุดิบที่ดูเหมือนจะเป็นยาพิษ เช่น ความโกรธ ความทะยานอยาก หรือความหลง เขากลับมองว่า ยาพิษเหล่านี้หากได้รับการปรุงด้วยสูตรลับ และไฟแห่งปัญญาที่ถูกต้อง ก็สามารถแปลเปลี่ยนให้กลายเป็นโอสถทิพย์อันทรงพลังได้ นี่คือวิถีแห่งการแปลเปลี่ยน หรือ transformation วิธีการปรุงของเขานั้นวิจิตรพิสดารและใช้เครื่องมือหลากหลายที่สุด เขาใช้มนต์หรือมันตรา คือสูตรอาหารอันศักดิ์สิทธิ์ในรูปของเสียง เพื่อปลุกพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ในวัตถุดิบ เขาใช้มณฑลหรือมันดาลา คือแผนผังจักรวาลอันงดงาม เปรียบเสมือนพิมพ์เขียวของอาหารจานเอก และที่สำคัญที่สุด เขาใช้การสร้างภาพในใจหรือ visualization คือการใช้พลังสมาธิ สร้างภาพพระพุทธเจ้า หรือพระโพธิสัตว์ขึ้นมาในจิต เปรียบดังมีภาพโฮโลแกรมของสูตรอาหารปรากฏขึ้นตรงหน้า เพื่อหลอมรวมจิตของผู้ปรุง ให้เป็นหนึ่งเดียวกับจิตของผู้สร้างสูตร แล้วพ่อครัวผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้นำทฤษฎีจากตำราอาหารมาใช้อย่างไร เขาคือผู้ที่ใช้ตำราทั้งสองเล่มได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ตำรามัธยามิกะ คือปรัชญาพื้นฐานของเขา เขาเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ที่ยาพิษสามารถแปรเปลี่ยนเป็นโอสถทิพย์ได้ ก็เพราะทั้งสองสิ่งนั้น ล้วนว่างเปล่า หรือสุญญตา จากแก่นแท้ที่ตายตัว ความว่างนี้เองที่เปิดโอกาสให้เกิดการแปลเปลี่ยนได้อย่างไร้ขีดจำกัด ตำราโยคะจารย์ คือคู่มือปฏิบัติของเขา การสร้างภาพพระพุทธเจ้าในใจ คือการนำหลักการจิตตมาตรามาใช้ในระดับสูงสุด คือการยอมรับและใช้พลังแห่งจิต ในการสร้างสรรค์ความเป็นจริงอันบริสุทธิ์ขึ้นมา เพื่อชำระล้างเมล็ดพันธุ์ในอารยวิญญาณของตน แล้วใครเล่าคือผู้นำครัวอันน่าทึ่งนี้มาสู่ดินแดนแห่งขุนเขา ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่นำวัชรยานมาประดิษฐานในทิเบตคือ มหาบุรุษนามว่า พระปัทมสัมภวะ หรือคุรุรินโปเช ผู้เป็นดั่งบิดาแห่งพุทธศาสนาสายทิเบต งานเลี้ยงปิดท้าย ภัตตาหารสามรสสู่ความอิ่มหนึ่งเดียว บัดนี้ โยมทั้งหลายเราได้เยี่ยมชมครบทั้งสามครัวแล้ว อาหารจากพ่อครัวทั้งสามได้ถูกนำมาจัดวางบนโต๊ะเบื้องหน้าของเรา จากพ่อครัวเซน คือน้ำบริสุทธิ์ อาหารที่ปราศจากการปรุงแต่ง ให้เรารับรู้รสชาติดั้งเดิมแห่งชีวิต คือการประจักษ์แจ้งโดยตรง จากพ่อครัวสุขาวดี คือน้ำอมฤต อาหารที่ปรุงง่าย ให้พลังงานแห่งศรัทธาและความหวัง เพื่อหล่อเลี้ยงผู้คนทั้งมวล จากพ่อครัววัชรยาน คือโอสถทิพย์ อาหารที่ปรุงอย่างซับซ้อน สามารถแปลเปลี่ยนยาพิษให้เป็นยาเพื่อการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน โยม แม้หน้าตา วิธีการปรุงและรสชาติของอาหารทั้งสามจะแตกต่างกัน แต่เมื่อเราได้บริโภคเข้าไปแล้ว ทั้งหมดล้วนมอบผลลัพธ์เดียวกัน นั่นคือ การดับสิ้นซึ่งความหิวโหยแห่งสังสารวัฏ ความหิวโหยนั้นคือความทุกข์ที่เกิดจากอุปาทาน ภัตตาหารทั้งสามจานจึงล้วนเป็นไปเพื่อการปล่อยวางและดับทุกข์ทั้งสิ้น มหาคัมภีร์เรื่องสองตำราสามพ่อครัวแห่งมหายาน ก็ได้ดำเนินมาถึงบทอวสานโดยสมบูรณ์แล้ว ขอให้โยมจงเลือกบริโภคภัตตาหารที่ถูกกับจริตของตน และจงอิ่มเอมในรสชาติแห่งธรรมนั้นตลอดไป เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร